สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาดู Random Clip กันนะคะ วันนี้จะเล่าเรื่องว่ายังไงบ้าง อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะ พอดีเพิ่งเสร็จจากเคสดูดวงส่วนตัวนะคะ <coughs> พอๆกับเสียงเริ่มจะหายแล้ว ทุกคน มา เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เขาจะเล่าว่ายังไงบ้าง คนคนนี้ตอนนี้ เออ เขามุ่งมั่นหันหน้ากลับไปทำงานจริงๆนะ แม่หมอเห็นว่าเขาได้งานจริงๆแหละช่วงนี้เป็นลักษณะงานเหมือนเป็น เป็นจ็อบๆอะนะคะ หันหน้าตัวของเขาอะหันหน้ากลับไปทำงานในเวลานี้ค่ะ เป็นลักษณะงานที่ รับเป็นจ็อบสั้นๆ แต่น่าจะเป็นเงินก้อนโตอยู่ประมาณนี้นะเพื่อนนะ เออ เขาโฟกัสเรื่องงานหนักมากเลย เหมือนกับว่าเขาคาดหวังว่างาน คิดว่างานนี้น่าจะเป็นงาน งานที่เขาสำเร็จและน่าจะได้เงินก้อนใหญ่อะนะ ตอนนี้เขา ไม่ได้คิดเรื่องเพื่อนเลย สำหรับใบนี้ เป็นเรื่องของการที่ว่าวันนี้เขาไปทุ่มเทเวลาให้กับการทำงานนะคะ <coughs> เพราะว่า เขามีปัญหาค่ะ จากในอดีต จากในอดีตอะค่ะ ที่ชีวิตของเขาพังนะ คนคนนี้ เพราะว่า เอ่อ ถามว่าแปดดาบที่เกิดขึ้นเนี่ยในฝ้าของเขาอะ เขาอาจจะเคยตกหลุมพราง ถ้ามันเป็นแรนดอมเก่าๆอะ เหมือนกับว่าเขาเคยตกหลุมพรางจากคนทำงานด้วยกันนะคะ เหมือนโดนหลอก หลอกให้ไปทำงาน แล้วก็ไม่ได้เงิน อะไรเงี้ย หลอกให้ไปลงทุน แล้วก็คือมันมาลายหายไป อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้มันก็เหมือนกับว่าภาวะหนี้สินของเขาก็รุมเร้า อะไรอย่างงี้นะ เมื่อเวลาที่ เขาได้งานอย่างเงี้ย เขาก็รีบทำเพื่อที่จะมาเคลียร์หนี้สิน อันนี้มันเป็นการเล่าถึงเรื่องในอดีตของเขาอะนะคะ ส่วนพลังงานฝ้าของเพื่อนนะ <coughs> เสียงเริ่มไปนะทุกคน ส่วนพลังงานฝ้าของเพื่อนนะ ตอนนี้มันเหมือนกับว่า หน้าที่การงานของคุณนะคุณมั่นคงแล้วนะ แล้วก็มีแต่คนที่เออให้การนิยมชมชอบแหละ เอ็นดูคุณแหละประมาณนี้นะ ถ้าในเรื่องของความสัมพันธ์มันเหมือนกับว่า เพื่อนบางคน อาจจะเป็นพลังงานที่มีความรักใหม่เข้ามาแล้ว วันนี้น่าจะเป็นพลังงานคนใหม่ๆเข้ามาดูเพิ่มแน่เลยค่ะ บางคนเหมือนกับว่ามีรักใหม่ๆเข้ามาแล้ว ไพ่ใบนี้บางคนอาจจะหมายถึงว่าจะได้มั่นกันนะ จะได้แต่งงานแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย จะได้ชัยโยแล้วนะ จะได้คอมมิต อ่ะ ประมาณนี้ เออ นั่นหมายความว่า วันนี้น่าจะมีพลังงานใหม่ๆมา พลังงานฝ้าของเพื่อนมันเป็นพลังงานแห่งความสมบูรณ์นะคะ ทางด้านของความรักนะ ในเวลานี้ ด้านของการเงิน ด้านของการงานก็อยู่ในเกณฑ์มั่นคงในเวลานี้นะคะ ในฝ้าของเพื่อนนะ เนื่องจากว่าในอดีตอะค่ะ ถ้ามองในด้านของการทำงานก่อนนะ เอ่อ การทำงานของเพื่อนเนี่ย มันเป็นลักษณะที่ หนึ่ง งานของเพื่อนอาจจะเป็นในลำ ในลักษณะของการมีตำแหน่งแล้วไหม อะไรเงี้ยคะ มีการแข่งขันสูง อะไรเงี้ย ในอดีตนะ แต่ว่าปัจจุบันเนี้ยเหมือนกับว่าคุณน่ะได้ผ่านตรงจุดนั้นมาแล้ว แล้วงานของคุณน่ะมันนิ่งแล้ว อย่างเงี้ยค่ะ ทั้งการงานการเงินของคุณนิ่งแล้วตอนนี้นะ ส่วนของเขาอะ เขากำลังเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ตอนนี้เขากำลังหันกลับไปพัฒนาฝีมือตัวเองอยู่ กำลังทำงานชิ้นใหม่อยู่ พลังงานวันนี้รู้สึกว่าเขาได้งานใหม่นะคะ แล้วก็เป็นงานที่เป็นเงินก้อนโตด้วยนะ เขาก็ตั้งใจแหละว่าในความสัมพันธ์เนี้ยถ้าเกิดว่าเขาทำงานชิ้นนี้เสร็จสิ้น เขาอยากกลับมาหาคุณแล้วนะ เหมือนเขากลับไปทำงานเพื่อที่จะอยากเอาเรื่องงานน่ะมาเล่าให้คุณฟังอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้ามันเป็น random เก่าๆขึ้นมาอย่างเงี้ย มันก็เหมือนกับว่ามันเคยมีประเด็นกันในเรื่องของงานพังจากการที่ไปทำงานแบบเทาๆไหม หรือว่าไปทำอะไรใต้โต๊ะอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามันมีประเด็นเหตุการณ์เกิดขึ้นในบางคนนะ อืม เวลานี้เหมือนกับเขาทำอะเพื่อที่กลับ เขาอยากจะกลับมาในความสัมพันธ์เนี้ย เพื่อที่จะบอกคุณแหละว่า เฮ้ย เขาได้มีการเดินเส้นทางใหม่แล้วนะ อะไรประมาณอย่างนี้ก็เป็นไปได้นะเพื่อนนะ <coughs> พลังงานของเพื่อน ตอนนี้เพื่อนเป็น Empress แล้ว เขาก็มองว่าเพื่อนเป็น Empress ของเขา เขาอยากกลับมาสิคะ ใครว่าไม่อยากจะกลับมาล่ะ หืม เขาอะคิดถึงคนที่เป็นทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นแม่แห่งจักรวาลของเขาเลยอะ คือเขามองว่าคุณเนี่ยมันสมบูรณ์ในทุกด้านแล้ว แล้วก็ เอ่อ การงาน หน้าที่ หน้าที่ในอาชีพ อะไรอย่างเงี้ย ทุกอย่างเติบโตหมด การเงินก็ดี ความรักเนี่ยบางคนพบรักใหม่นะคะ บางคนอาจจะปิดใจ คือมีคนมาชอบแหละ รู้แหละ แต่ว่าอาจจะยังปิดใจอยู่นะ ยังไม่ได้เลือกใคร อะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีในลักษณะที่ว่าทุกอย่างเนี่ยมันพร้อม มีคนมาให้เพื่อนเลือกในความสัมพันธ์เยอะเลย เขาเห็นนะ ไม่ใช่ไม่เห็น แต่ว่ามันเป็นพลังงานที่เขาก็ไม่ให้ใครเข้ามาแย่งคุณไปง่ายๆนะ เพราะเขาจะพยายามกลับมาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งอะค่ะ พลังงานฝ้าของเพื่อนอะคือหันมาโฟกัสตัวเอง แต่พลังงานของเขาก็โฟกัสตัวเองนะ เรื่องของการงาน ตอนนี้แม่หมอก็มองว่าเออ ก็ดีเหมือนกันนะ มันต่างคนต่างพัฒนาเนาะ ทีเนี้ยคนคนนี้เขามีเป้าหมายในการพัฒนาค่ะ เพราะว่าการที่เขาหันกลับไปทำงาน เขาอยากกลับมาหาเพื่อนเพื่ออยากจะมายื่นถ้วยให้คุณน่ะ เขาอยากเป็นสองถ้วยกับคุณ เขาอยากสานสัมพันธ์ เขาอยากมาเริ่มต้นชีวิตใหม่กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากขอโอกาสนะ คนคนนี้อยากกลับเข้ามาในความสัมพันธ์แล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้เขายังขาดในเรื่องของเม็ดเงินรายได้อยู่ แล้วมันเป็นจังหวะที่งานเขาเข้านะเพื่อน ในเวลาเนี้ยเขาหันไปโฟกัสเรื่องงานเขาอยู่นะ อยากจะกลับมาในความสัมพันธ์ใจจะขาด อยากจะกลับมายื่นถ้วยให้คุณ อยากจะบอกว่ามามีช่วงเวลาดีๆ ช่วงเวลาโรแมนติกกันอีกครั้งได้ไหม อะไรอย่างเงี้ย แล้วเขามองว่าคุณก็มีเสน่ห์ และตัวของเขาก็มองว่า เออ เหมือนกับเขากลับมาตกหลุมรักกับเพื่อนอีกครั้งหนึ่งเลยนะ อะไรประมาณนี้นะคะ มันก็มีความเป็น random เดิมอยู่นะ แต่ก็มีพลังงานใหม่เข้ามาด้วยในวันนี้นะคะ พลังงานฟากของเพื่อนก็เหมือนกัน เพื่อนก็มุ่งมั่นในเรื่องของการทำงานเป็นหลักเหมือนกัน และเป็นคนที่มีเสน่ห์ในที่ทำงานด้วยนะ เป็นคนที่กล้าคิดกล้าตัดสินใจ แล้วก็ทุ่มเทกับทุกๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในเรื่องของความรักตอนนี้เพื่อนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ปิดประตูละในบางคน แต่บางคนก็มีความรักใหม่ที่ดีไปแล้วในชีวิตในเวลานี้นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเพื่อนก็ตั้งดาบอยู่ คือบางคนเข็ด บางคนเข็ดในความสัมพันธ์ค่ะ การที่จะเอาใครเข้ามาในความสัมพันธ์อีกทีหนึ่งอะ เพราะว่าเราเคยเจ็บจากเรื่องในอดีตมาแล้ว อะไรอย่างนี้นะคะ อืม เทพคติหน่อยค่ะ เทพคติอยากเล่าอะไรบ้างนะ อุ้ย กลับสิเพื่อน พลังงาน The World อะ เขามองว่าคุณเป็นโลกทั้งใบของเขาอะนะ เขาคิดถึงพลังงานคนที่ <coughs> ทำทุกอย่างเพื่อเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในอดีต มันเป็นพลังงานที่เป็นลักษณะที่คุณดูแลเขาดีมากๆอะ ดูแลในทุกๆด้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เวลาที่เขาไม่สบายใจจากการทำงาน จากการใช้ชีวิตโลกข้างนอกมา หรือว่าการเจอกับปัญหาเพื่อนร่วมงานเขาก็มาปรึกษาคุณ เขายังมีคนช่วยคิดอะไรอย่างเงี้ย เวลาเนี้ย <coughs> แม้ว่าเขาจะมีคนอื่นอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ เขาอะไม่สามารถเลยนะที่จะมีใครมาเข้าใจและเข้าถึงได้ เข้าถึงตัวเขาได้เหมือนเพื่อน แต่เวลาเนี้ยมีคนอยู่ในความสัมพันธ์เขามากมายก็จริง แต่เขากลับรู้สึกโดดเดี่ยวนะ เต่าอ่ะมันเป็นพลังงานที่ช้าค่ะเพื่อน ช้า ช้ามาก แต่การที่เขากลับมาครั้งเนี้ย เขาจะมั่นคงนะ คุณน่ะเป็นนางมณโฑไปละ นางมณโฑนั่งแท่น เขามองว่าคุณตอนนี้เพียบพร้อมทุกอย่าง สวยสะพรั่ง บางคนอาจจะไปทำศัลยกรรมอะไรมาไหม อะไรเงี้ย เขารู้สึกว่า เออ คุณดึงดูดใจเขาจังเลย อะไรเงี้ย มีความรู้สึกว่า อยากจะกลับเข้ามาหาคุณแล้วนะ อะไรเงี้ย แต่ว่าพลังงานฟากของคุณน่ะ มันเป็นตัวที่บ่งบอกว่า เออ ตัวของคุณเป็นคนที่ ก็เรียกว่าเป็นคนสวย สวยหล่อได้ สวยเลือกได้ หล่อเลือกได้ ประมาณอย่างนี้นะคะ แต่ว่าในอดีตอ่ะ มันเป็นลักษณะของการที่คุณน่ะเคยถูกเขาเอาเปรียบในความสัมพันธ์นะ แล้วคุณก็ฮีลตัวด้วยตัวเองได้แล้วอะนะคะ ตัวของคุณน่ะ <coughs> การที่คุณฮีลตัวเองเนี่ย บางคนอาจจะไปเล่นดนตรีนะ บางคนอาจจะไปท่องเที่ยว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณไม่สนใจ มีคนพูดถึงเรื่องราวของคุณมากมายในทางเสียหายในอดีตก็เป็นไปได้นะ จากฟากที่เขาทำอะไรอย่างเงี้ย จากครั้งหนึ่งที่เคยมีประเด็นกัน แล้วเรื่องราวของคุณน่ะ มันเคยอาจจะถูกกลุ่มคนไม่ดีไปพูดใส่สีใส่ไข่อะไรเงี้ย แต่ถามว่าคุณผ่านช่วงเวลานั้นมาได้ยังไง คือคุณให้ค่ากับตัวเองนะ คุณไม่ได้ไปให้ค่ากับเสียงครหาอะไรต่างๆเนี่ยค่ะ บางคนเล่นดนตรีในการช่วยตัวเอง เพราะฉะนั้นนะคุณผ่านพ้นอุปสรรคช่วงดราม่าเวลานั้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ใช่ ในอดีตคุณเคยโดนกระทำมาก่อนค่ะ ในด้านของความสัมพันธ์นะ คุณกล้าพิสูจน์ตัวเองอะ กล้าพิสูจน์ขอความเป็นธรรมกับชีวิตของตัวเองอะ กับสิ่งที่คนนี้ทำแล้วเขาไม่เคยมีความเป็นธรรมให้คุณเลย บางทีอาจจะคบมานานแล้วไม่มีสถานะให้ อะไรอย่างงี้ไหม คุณเคยร้องขอสถานะจากเขาอะ แต่คนคนนี้ก็ไม่มีให้ เพราะว่าเขาอาจจะไปดึงคนในความสัมพันธ์มาไหม อะไรอย่างเงี้ย หรืออาจจะดึงคุณไปเป็นความ คนในความลับไหม ประมาณแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นน่ะ คุณกล้าที่จะพิสูจน์ความรักนี้นะ แต่ว่าคุณได้ตัดสินเขาไปแล้ว เพราะว่าท้ายที่สุดอะ คือเขาเลือกในเรื่องของผลประโยชน์ไง แล้วเขาเลือกที่จะปล่อยมือคุณไปอะนะ แล้วตอนนี้คุณกลายเป็นสเต็งไปแล้ว คือคุณสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วอะค่ะ โดยไม่จำเป็นที่จะต้องมีพลังงานของเขาอยู่ในชีวิตของคุณอีกแล้วนะ คุณอยากกิน คุณอยากทำอะไรคุณทำได้ อะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้คือเม็ดเงินของคุณก็สะพรั่งอะนะ ซึ่งมันผิดกับพลังงานฟากของเขา คุณสามารถเปย์ให้ตัวเองได้แล้วกัน เขามองว่าเนี่ยเขาทำคนที่สมบูรณ์แบบอย่างคุณน่ะหลุดมือไป พลังงานพระแม่ลักษมีลงในฝั่งของเพื่อนนะ นั่นหมายความว่า พระแม่ลักษมีมาเนี่ยไม่ได้หมายถึงในเรื่องของความรักอย่างเดียวนะเพื่อนนะ แต่มันหมายถึงเรื่องของการเงินการทองที่สะพัดก็ได้ ซึ่งตอนนี้พลังงานฝ้าของเพื่อนนะการเงินเนี่ยกำลังสะพัดนะคะกำลังดีเลย แต่ว่าสิ่งที่เพื่อนอาจจะขาดหายไปก็คือเป็นในเรื่องของพลังงานคู่นะ แล้วไงต่อคะ แต่ในขณะเดียวกันพลังงานฝ้าของเขาอะเพื่อนอะการเงินสะพัด แต่พลังงานฝ้าของเขามันเป็นพลังงานแร้นแค้นเพื่อน เมื่อวานก็ขึ้นใบนี้มา เป็นพลังงานแห่งการติดขัด การขัดสน การเงินตึงมือของเขาในวันนี้นะคะ แต่ของเพื่อนน่ะการเงินดีในช่วงนี้ การงานก็ดีค่ะ นะ คนนี้เกิดจากการที่เขาลืมตัวในอดีตนะ คืออาจ คนคนนี้เคยเป็นตำแหน่งแบบระดับ manager ขึ้นไปด้วยนะ แต่ว่าในลักษณะที่ว่าเขาอะใช้ตำแหน่งหน้าที่ในทางที่ผิดก็ได้ค่ะ แล้วก็เลยเหมือนกับว่ามันมีการเห็นแก่ตัวแก่ผลประโยชน์ในวงงานของเขาอะ แล้วทำให้มันเกิดการที่ว่าอ่ะลงทุนไปหนี้สูญไหม หรือว่าไปทำความเสียหายอะไรขึ้นมาไหม คนคนนี้มันมีเคราะห์ร้ายในด้านนี้ในสมัยก่อนอะนะคะ จากการที่เขาอะหลงลืมตัวเขาเองนะ มัน เกิดจากความมักใหญ่ใฝ่สูงของตัวเขาเองอะค่ะ แล้วตอนนั้นนะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันระหองระแหงกันกับคุณด้วยนะ พระขันธกุมารขึ้นในฝั่งของเขา แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามอะ ถ้าเกิดว่าชีวิตของเขาเนี่ยที่มันพังอยู่เนี่ยค่ะ เพราะว่าการกระทำความคิดของเขาในอดีต เวลาเนี้ยตอนนี้เขาตื่นรู้แล้วนะคะ พระขันธกุมารคือเทพเด็กนักรบ นั่นหมายความว่าสิ่งต่างๆที่มันพังในอดีตอะเนี่ย เขาก็หันกลับไปทำงานเห็นไหม สิ่งต่างๆที่มันพังในอดีตอะค่ะ เขาอะจะสามารถชนะปัญหาและอุปสรรคอันนี้ได้ทุกๆอย่างด้วยตัวของเขาเองเลยนะ พระขันธกุมารเป็นเด็กนักรบที่เอาชนะทุกปัญหาได้อะนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะต้องเอาชนะทุกปัญหาได้เหมือนกันนะคะ เนี่ย คุณชอบเล่นดนตรีใช่ไหม หรืออีกความหมายหนึ่งก็คือพวกคุณสามารถสื่อสารกันทางผ่านทางบทเพลงได้เอ่อถึงกันด้วยไหมคะ มีใครเคยส่งเพลงให้กันไหมอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันเป็นพลังงานเล่นดนตรีออกมาเนี่ยสองใบเลยเห็นป่ะในตำแหน่งเดียวกันด้วย นั่นหมายความว่าจริงๆพวกคุณน่ะสามารถสื่อสารกันได้ผ่านทางบทเพลงด้วยก็ได้นะ หรือคุณกับเขาอ่ะอาจจะเป็นคนที่ชอบฟังเพลง แล้วก็พอฟังเพลงก็มีเพลงเขาเรียกว่าบทเพลงของเราอะอย่างเงี้ยที่เราสื่อสารแล้วเรารับรู้ได้ว่าเออนี่เธอหมายถึงฉันนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พวกคุณเป็นลักษณะแบบนั้นไหมคะ มาเดี๋ยวเรามาดูไพ่ Oracle กันดีกว่าค่ะว่าไพ่ Oracle จะปิดจบว่ายังไงนะ วันนี้ไปเร็วนิดนึงนะคะ แม่หมอมีคิวดูดวงต่อนะ เขามองว่าคุณสง่างามสง่างามนะ คุณเป็นคนที่ตอนนี้เวลาเขามองคุณแล้วเขารู้สึกเพลินนะเพื่อน เหมือนมันเป็นอารมณ์เหมือนกับว่าการกลับมาตกหลุมรักคนเดิมอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ คนที่เขาเคยทำหลุดมือไป เขามองคุณนะแอบส่องคุณอยู่ในที่ไกลๆอะแล้วก็ เขาภาคภูมิใจในการมีคุณนะ แต่ว่าวันนี้มันเป็นพลังงานที่เราปล่อยมือกันไปแล้วอะนะคะ เขามีความรู้สึกว่าเขาจะต้องการเปิดรับสิ่งใหม่ๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขาจะเปิดรับสิ่งใหม่ในชีวิตของเขาได้ เขาต้องเคลียร์พลังงานเก่าเขาก่อนค่ะ พลังงานที่มันเนี่ยที่ทำให้เขา toxic เนี่ยหนึ่งในนั้นคือเรื่องของความสัมพันธ์กับคนเก่าอะนะที่เขายังคาราคาซังอยู่ อีกเรื่องนึงก็คือเรื่องการเงินการทองที่หน้าที่การงานเขามันที่พังไป ตอนนี้เขากำลังหันกลับมาตั้งต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วเขาก็คิดแล้วว่าเขาอยากจะปรับปรุงตัวแก้ไขเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์นี้รวมไปถึงเรื่องของการใช้ชีวิตเรื่องของการทำงานอะไรของเขาด้วยนะ เขาเขาเชื่อละในสิ่งที่คุณเคยเตือนเขาเอาไว้ถ้าในอดีตบางเคสเคยมีการเตือนกันนะคะแล้วเขาไม่เคยเชื่อคุณนะตอนนี้เขาต้องการเปิดรับประสบการณ์ใหม่ๆกับชีวิตแล้วค่ะตอนนี้การเงินการทองเขาลำบากมากจากสิ่งที่เขาเคยตัดสินใจผิดพลาดในอดีตเงินบินหายจากกระเป๋าเลยเพื่อนเห็นไหม ตอนนี้ตัวเขาลำบากนะตัวเขากำลังลำบากตรงนี้เขาเลยหันหน้ากลับไปทำงานก่อนค่ะเขาไม่กล้าบากหน้าเข้ามาหาเพื่อนนะเพราะว่าถ้าเขาเข้ามาแล้วสภาพเขายังไม่คล่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะกลับไปเป็นเหมือนเดิมอีกแถมยังเคลียร์ความสัมพันธ์ไม่ได้มันก็จะกลับไปเป็นเหมือนเดิมเขารู้แล้วนะว่าพลังงานเพื่อนนะมันเป็นพลังงานที่เอาจริงเวลาเนี้ยตอนนี้เขารู้สึกว่าเพื่อนนะไม่แคร์เขาเลยนะเพื่อนไม่แคร์เขาแต่มันก็เป็นพลังงานที่เพื่อนสนใจแต่ตัวเองจริงๆด้วยนะตอนนี้เขาเสียใจค่ะเขาเห็นพลังงานที่เพื่อนเดินออกห่างไปเรื่อยๆเขาเสียใจนะในเวลานี้นะคะ คนคนนี้จะกลับมามอบความยุติธรรมให้กับคุณค่ะถ้าในอดีตความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันไม่เคยมีความยุติธรรมในความสัมพันธ์บางคนอาจจะไม่เคยได้รับสถานะอะไรเงี้ยการกลับมาครั้งนี้ของเขาอ่ะเขาก็จะมาหยิบยื่นสิ่งตรงนี้ให้กับคุณเพราะว่าตัวเขาอยากจะ commit กับคุณเรียบร้อยอะนะคะในอดีตมันไม่เคยมีแต่ตอนนี้เขาอยาก commit คุณเองอะนึกออกไหมเขากลัวคุณจะ หล่นหายไปจากชีวิตของเขาอีกอะค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ Random วันนี้ก็จบแล้ว ถ้าตรงกับใครก็น้อมรับกลับไปนะคะ ไม่ตรงไม่สบายใจวางไว้ตรงนี้ ดูเป็นความบันเทิงก็พอนะคะสำหรับค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์นะคะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวแม่หมอมีดูดวงต่อนะ